ลำดับแห่งโลกิยสุข อานนท์กามคุณมีห้าอย่าง ห้าอย่างเหล่าไหนเล่า ห้าอย่างคือ รูปทั้งหลายที่เห็นได้ทางตาก็ดี เสียงทั้งหลายที่ฟังได้ทางหูก็ดี กลิ่นทั้งหลายที่ดมรู้ทางจมูกก็ดี รสทั้งหลายที่ลิ้มได้ทางลิ้นก็ดี และโผฏฐัพพะที่สัมผัสรู้ทางผิวกายก็ดี อันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ ที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยอมใจมีอยู่ อานนท์เหล่านี้แลคือกามคุณห้าอย่าง อานนท์สุขโสมนัสใดอาศัยกามคุณห้าเหล่านี้บังเกิดขึ้น อานนท์สุขโสมนัสนั้นเราเรียกว่ากามสุข อานนท์ชนเหล่าใดก็ตามจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า สัตว์ทั้งหลายที่ได้เสวยเฉพาะซึ่งกามสุข ย่อมอยู่ในฐานะได้บรมสันติบรมสุขบรมโสมนัสดังนี้ อานนท์เราตถาคตไม่ยอมรับรองคำกล่าวเช่นนั้นของชนเหล่านั้น ข้อนี้เพราะเหตุไร อานนท์เพราะเหตุว่าสุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่า กว่ากามสุขนั้นยังมีอยู่ อานนท์สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่า กว่ากามสุขนั้นเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะสงัดจากกามและสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย จึงบรรลุฌานที่หนึ่ง ซึ่งมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ อานนท์นี้แลคือความสุขชนิดที่เป็นอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่า กว่ากามสุขนั้น อานนท์แต่แม้กระนั้นถ้าชนเหล่าใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า สัตว์ทั้งหลายที่ได้เสวยเฉพาะซึ่งสุขอันเกิดแต่ปฐมฌานย่อมอยู่ในฐานะได้บรมสันติบรมสุขบรมโสมนัสดังนี้ อานนท์เราไม่ยอมรับรองคำกล่าวเช่นนั้นของชนเหล่านั้น ข้อนี้เพราะเหตุไร อานนท์ เพราะเหตุว่าสุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่า กว่าความสุขอันเกิดแต่ปฐมฌานนั้นยังมีอยู่ อานนท์สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่า กว่าความสุขอันเกิดแต่ปฐมฌานนั้นเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะวิตกวิจารรำงับ จึงบรรลุฌานที่สองอันเป็นเครื่องผ่องใสในภายใน ทำให้เกิดสมาธิมีอารมณ์อันเดียวแห่งใจ ไม่มีวิตกวิจาร มีแต่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ อานนท์นี่แลคือความสุขชนิดที่เป็นอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่าความสุขอันเกิดแต่ปฐมฌานนั้น อานนท์แต่แม้กระนั้นถ้าชนเหล่าใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า สัตว์ทั้งหลายที่ได้เสวยเฉพาะซึ่งสุขอันเกิดแต่ทุติยฌาน ย่อมอยู่ในฐานะได้บรมสันติบรมสุขบรมโสมนัสดังนี้ อานนท์เราไม่ยอมรับรองคำกล่าวเช่นนั้นของชนเหล่านั้น ข้อนี้เพราะเหตุไร อานนท์เพราะเหตุว่า สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่าความสุขอันเกิดแต่ทุติยฌานนั้นยังมีอยู่ อานนท์สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่าความสุขอันเกิดแต่ทุติยฌานนั้นเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะความจางคลายไปแห่งปีติเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขอยู่ด้วยกายจึงบรรลุฌานที่สาม เป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวว่า ผู้บรรลุฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นปกติสุขดังนี้แล้วแลอยู่ อานนท์นี่แลคือความสุขชนิดที่เป็นอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่าความสุขอันเกิดแต่ทุติยฌานนั้น อานนท์แต่แม้กระนั้นถ้าชนเหล่าใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า สัตว์ทั้งหลายที่ได้เสวยเฉพาะซึ่งสุขอันเกิดแต่ตติยฌาน ย่อมอยู่ในฐานะได้บรมสันติบรมสุขบรมโสมนัสดังนี้ อานนท์เราไม่ยอมรับรองคำกล่าวเช่นนั้นของชนเหล่านั้น ข้อนี้เพราะเหตุไร อานนท์เพราะเหตุว่า สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่าความสุขอันเกิดแต่ตติยฌานนั้นยังมีอยู่ อานนท์สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่าความสุขอันเกิดแต่ตติยฌานนั้นเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะละสุขเสียได้ และเพราะละทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน จึงบรรลุฌานที่สี่อันไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ อานนท์นี่แลคือความสุขชนิดที่เป็นอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่าความสุขอันเกิดแต่ตติยฌานนั้น อานนท์แต่แม้กระนั้นถ้าชนเหล่าใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า สัตว์ทั้งหลายที่ได้เสวยเฉพาะซึ่งสุขอันเกิดแต่จตุตฌาน ย่อมอยู่ในฐานะได้บรมสันติบรมสุขบรมโสมนัสดังนี้ อานนท์เราไม่ยอมรับรองคำกล่าวเช่นนั้นของชนเหล่านั้น ข้อนี้เพราะเหตุไร อานนท์เพราะเหตุว่า สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่าความสุขอันเกิดแต่จตุตฌานนั้นยังมีอยู่ อานนท์สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่าความสุขอันเกิดแต่จตุตฌานนั้นเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะผ่านพ้นรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งปฏิฆสัญญา เพราะไม่ทำในใจซึ่งนานัตตสัญญา จึงบรรลุอากาสานัญจายตนะอันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้แล้วแลอยู่ อานนท์นี่แลคือความสุขชนิดที่เป็นอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่า ความสุขอันเกิดแต่จตุตฌานนั้น อานนท์แต่แม้กระนั้นถ้าชนเหล่าใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า สัตว์ทั้งหลายที่ได้เสวยเฉพาะซึ่งสุขอันเกิดแต่อากาสานัญจายตนะ ย่อมอยู่ในฐานะได้บรมสันติบรมสุขบรมโสมนัสดังนี้ อานนท์เราไม่ยอมรับรองคำกล่าวเช่นนั้นของชนเหล่านั้น ข้อนี้เพราะเหตุไร อานนท์เพราะเหตุว่า ความสุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่าความสุขอันเกิดแต่อากาสานัญจายตนะนั้นยังมีอยู่ อานนท์สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่าความสุขอันเกิดแต่อากาสานัญจายตนะนั้นเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะผ่านพ้นอากาสานัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง จึงบรรลุวิญญาณัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่า วิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้แล้วแลอยู่ อานนท์นี่แลคือความสุขชนิดที่เป็นอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่าความสุขอันเกิดแต่อากาสานัญจายตนะนั้น อานนท์แต่แม้กระนั้นถ้าชนเหล่าใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า สัตว์ทั้งหลายที่ได้เสวยเฉพาะซึ่งสุขอันเกิดแต่วิญญาณัญจายตนะ ย่อมอยู่ในฐานะได้บรมสันติบรมสุขบรมโสมนัสดังนี้ อานนท์เราไม่ยอมรับรองคำกล่าวเช่นนั้นของชนเหล่านั้น ข้อนี้เพราะเหตุไร อานนท์เพราะเหตุว่าความสุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่าความสุขอันเกิดแต่วิญญาณัญจายตนะนั้นยังมีอยู่ อานนท์สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่า ความสุขอันเกิดแต่วิญญาณัญจายตนะนั้นเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะผ่านพ้นวิญญาณัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง จึงบรรลุอากินจัญญายตนะ อันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้แล้วแลอยู่ อานนท์นี่แลคือความสุขชนิดที่เป็นอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่า ความสุขอันเกิดแต่วิญญาณัญจายตนะนั้น อานนท์แต่แม้กระนั้นถ้าชนเหล่าใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า สัตว์ทั้งหลายที่ได้เสวยเฉพาะซึ่งสุขอันเกิดแต่อากินจัญญายตนะ ย่อมอยู่ในฐานะได้บรมสันติบรมสุขบรมโสมนัสดังนี้ อานนท์เราไม่ยอมรับรองคำกล่าวเช่นนั้นของชนเหล่านั้น ข้อนี้เพราะเหตุไร อานนท์เพราะเหตุว่า สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่า ความสุขอันเกิดแต่อากินจัญญายตนะนั้นยังมีอยู่ อานนท์สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่าความสุขอันเกิดแต่อากินจัญญายตนะนั้นเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะผ่านพ้นอากินจัญญายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง จึงบรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วแลอยู่ อานนท์นี่แลคือความสุขชนิดที่เป็นอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่า ความสุขอันเกิดแต่อากินจัญญายตนะนั้น อานนท์แต่แม้กระนั้นถ้าชนเหล่าใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า สัตว์ทั้งหลายที่ได้เสวยเฉพาะซึ่งสุขอันเกิดแต่เนวสัญญานาสัญญายตนะ ย่อมอยู่ในฐานะได้บรมสันติบรมสุขบรมโสมนัสดังนี้ อานนท์เราไม่ยอมรับรองคำกล่าวเช่นนั้นของชนเหล่านั้น ข้อนี้เพราะเหตุไร อานนท์เพราะเหตุว่า สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่าความสุขอันเกิดแต่เนวสัญญานาสัญญายตนะนั้นยังมีอยู่ อานนท์สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่าความสุขอันเกิดแต่เนวสัญญานาสัญญายตนะนั้นเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะผ่านพ้นเนวสัญญานาสัญญายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง จึงบรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วแลอยู่ อานนท์นี่แลความสุขที่เป็นอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่าความสุขอันเกิดแต่เนวสัญญานาสัญญายตนะนั้น อานนท์ส่วนข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือข้อที่พวกปริพาชกทั้งหลายผู้ถือลัทธิอื่นจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมได้กล่าวถึงสัญญาเวทยิตนิโรธ แล้วจึงบัญญัติซึ่งสัญญาเวทยิตนิโรธนั้นในฐานะเป็นความสุข มันจะเป็นความสุขชนิดไหนหนอ มันจะเป็นความสุขไปได้อย่างไรหนอ อานนท์ พวกปริพาชกผู้ถือลัทธิอื่นซึ่งมีปกติกล่าวอย่างนี้ เธอทั้งหลายจะพึงกล่าวแก้อย่างนี้ว่า ผู้มีอายุ พระผู้มีพระภาคไม่ได้หมายถึงสุขเวทนาแล้วบัญญัติในฐานะเป็นตัวความสุข ผู้มีอายุ แต่ว่าความสุขอันบุคคลจะพึงหาได้ในธรรมใด พระตถาคตย่อมบัญญัติซึ่งธรรมนั้นในฐานะเป็นความสุข ดังนี้แล